พลังแห่ง God Evil นี่มันแล้ว รอบนี้โดนล้อมผมนะ แต่ว่า God Evil Bitch <laughs> แล้วก็อะไร มันมียิงธนูใช่ไหม Shadow Walker พุ่งไป อืม แค่ตัวนี้ก็ Shadow Walker อืม แล้วก็แตกไปเพื่อให้ศัตรูสับสน ส่วนตัวปีศาจ God จะอยู่ตรงกลางจัดการเองสวย เยี่ยม อืม make them fly อ้าว ลอย <laughs> ได้ achievement make them fly ผมนะ พวกผมนี่ลอยแล้วลอยอีก แต่ว่ามันทำให้ราชาปีศาจตัวลอยได้ไหมล่ะฮะ ฮะ นี่เนี่ยธนูลูกไม่โดน <laughs> นี่เนี่ยเออ หมดครับผมนะ <laughs> บลิงไปฟันอืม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 อ้าวเดินไปไหนวะเนี่ย เออศัตรูนั้นเดินไปไหน เออรูปโอ้โหรอบนี้วนไปทางนู้นนะผมนะ วนไปทางพัวอย่างไทย รอบนี้อะไร ม้ามา มันจะพุ่งมาเหรอ แล้วไงอ่ะ ราชาปีศาจก่อน นอกนั้นก็แน่นอนว่าต้อง Shadow Walker ตัวนี้มันป่วนทัพได้ดีมากผมชอบมากผมเนี่ย ใช้ตัวอื่นได้ไหมครับ ใช้มั่งวอยเอวอยคอติสแล้วก็เทมเพส combo จับดูดแล้วก็ยิงเวทนะผมเนี่ย มา จับดูด ดืบอืม เอ้าเฮ้ย อ๋อตกใจนึกว่าเทพปีศาจผมตายไม่ เปลี่ยนร่างแล้วหิวเลือดเบสสวย Shadow Walker เนี่ยป่วนได้เต็มที่แล้วหูยหูยโดนโดนแรงโดนแรงโดนตัวอะไรวะเนี่ยทำไมมันแรงจังวะ กามันฟันดิอู้ตุ้มอู้ อ๋อมันโดนไอ้นั่นนี่ว่า Musketeer ยิง เวรกรรมเวรกรรม เร็วระวังโดนระวังโดนยิงโอ้ โอ้ยแต่ตายอ๋อโดนตัวเวทผมยิงผมนะตัวเวทนี้แม่งก็แบบ <laughs> เวทโกงจริงนะถ้าวางถูกทีคือแบบฆ่าได้เยอะมาก ยิงเป็นหมู่ถ้าใครเข้ามาพื้นที่นั้นก็โดนเรื่อยๆแบบนี้แบบโหย อ่ะ โดนชอบกักตัวให้ตัวอยู่แค่ตรงจุดเล็กๆกันนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรวอยแล้วก็ Shadow Walker อีกเช่นเคยผมเนี่ย แล้วก็รอบนี้แมทอืมไว้ยิงไฟเล่น Shadow Walker อีกตัวก็บึ้มไปอยู่ข้างหลังนู่น <laughs> มันมีเจ้าโจรสลัดบล็อกให้อยู่แต่ว่าอ้าวไม่บล็อกแล้วเหรอนั่นแหละปืนใหญ่ก็ยังยุ่งกันตรงนั้นต้องรีบหน่อยอ้าว หัวหน้ากูไปไหนอ่ะ อ๋อนอนอยู่เมื่อกี้ตกใจแล้วหัวหน้ากูตายแล้วเลย <laughs> ไวเกินเปลี่ยนร่างยังโอเควู้ ตอนเปลี่ยนร่างถ้าเกิดศัตรูอยู่ใกล้มันจะบินเหมือนกันบินกับพายุหมุนชิปหายแล้วเหลือตัวเดียว <laughs> เฮ้ยไม่ไหวอ่ะ เวรกรรมทางนั้นก็โอ้โห ปืนใหญ่แม่งแลดูโหดชิบหายเลย Shadow Walker อืมเมื่อกี้ผมใช้ Tempest Lich เหมือนเดิมแล้วกันนะเมื่อกี้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะต่อไป Tempest Lich ยิงเวทแบบ Tempest Lich อืมยิงไม่คุ้มเลยรอบนี้ วางโดน shotgun บึ้มตายออกมาก่อน Tempest โอ้ยยิงทีตายห่าเลย และคือแม่งดึงด้วยอ๋อไอ้พวกนี้เออว่ะ สมมุติว่าถ้าเกิดผมเล่นเล่นสายเทพตัวเดียวแบบนี้เออมันก็จะมีใช้ตัวเนี้ยดึงทำให้เออ ถ้าเอาตัวแพงๆมาตัวเดียวพวกนี้แม่งดึงกักตัวไว้แล้วลุมยิงโอ้โหไอตัว ลากนี่มันจะมีประโยชน์ขึ้นมากเลยถ้าเกิดผมเน้นเล่นแบบนี้ แค่เทพตัวเดียวอะไรแบบนี้ โอเคโอเคงั้นเปลี่ยน เราจะเอาเดดโบลิงกามาแทนแต่ที่จะเป็น หัวหน้า แล้วก็ตัวไฟตึ๊บ เดดบลิงกา มีตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังล่อไป ไม่แน่ใจเดดบลิงกาจะรอดไหมฟันไปเรื่อยฟันรัวๆ อีกตัวหนึ่งอ่ะ มันตายห่าหมดแล้วแล้วไวจังโดนอะไรเข้าวะเนี่ยดูดูดูความพลิ้วหลบพลิ้วหลบ โอ้ยตูมตู้แหวะ ปืนมันเยอะเกินจริงนะ อืมวอยโมเนต Shadow Walker สองตัวแล้วก็ไอ้นั่นดีกว่าแซ่อืม เน้นสายระยะไกลว้าไป นั่นแหละตัวแซ่ปัดจากระยะไกลอืมอืมอืมสวยนั่นแหละ รอบนี้มีแซ่มาคุมให้ผมโอ้ยปืนใหญ่แม่งยิงทีไม่มันแรงจังว่าปืนใหญ่เนี่ยตอนแรกมาดีนะสักพักตายเพราะปืนใหญ่ยิงเอาใหม่ดิเมื่อกี้แบบมึงยิงแม่นไปปะวะ โดนปืนใหญ่ยิงเต็มหน้าคือเจ้าปีศาจกูก็ตายผมนะไม่มันแรงขนาดนั้นวะนะ เอ้ยอุ้ย เมื่อกี้ไม่รู้อะไรคือโดนยิงตายโอเครอบนี้ได้เปลี่ยนร่างเขายังชั่วหน่อย คือแบบโอ้โหจะตายอะเนี่ยขมอน ดูมันอ๋อ ปืนใหญ่แม่งแรงชิบหาย รู้อะไรไหมผมเข้าใจแล้วต้องเอาอะไรนี่ Shadow กองทัพ Shadow Walker แม่ง ไปเล่นปืนใหญ่ก่อนมึงแรงใช่ไหมมัวมัวรุมตายเจ้าตัวสัตว์มึงตายอย่างไว ตายแม่งเล่นปืนใหญ่โอ้ let's go มันไส้นี่ Shadow Walker บอกคนเดียวก็ได้เว้ยเล่นพวกแม่งให้หมดเลยเป็นไงปืนใหญ่แรงนะเอามาเป็นล้านจัดการแม่งก่อนแต่หมดครับผมนะ <laughs> เวรกรรม ผมเขาผมรู้แล้วผมต้องทำอะไร ผมต้องเหลือตัวอืมมันเยอะมันโอเคผมว่าทับเนี่ยโอเคแต่ว่าผมต้องเหลือตัวไว้ป้องกันสองตัวอ่ะพอไหวไหมปึ๊บอืมระหว่างที่มันก็มัวแต่ติดตรงนั้นตรงนี้จัดการให้หมด แต่มีตัวล่อไว้ไงเพื่อถ่วงเวลาให้พวก Shadow Walker ได้เดินนานขึ้น เออ Walker Walker เดินนานๆมันยิงซับป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บอยู่ได้ฟันมัน เรามีเป็นกองทัพลุมมันจัดการฝั่งนี้ได้แล้วไปลุมจัดการตรงนู้นทันมั้วะ อืมทันปะเร็ว เนี่ยอื้ออื้อ come on อื้อมันลากมันยิงโอ้ come on ฟันมันดิฟันมันโอ้ยฟันยังเบา come on เร็วอื้อยะฟันมันอย่ายืนนี่ไอ้นั่นนอนทำไมเล่าโอ้มาช่วยเพื่อนก่อนโดมึงนอนทำไมวะนิดเดียวเองโอ้ หาตัวถึกๆตัวไฟพวกนี้สู้ได้ไหมลองดูไหม สู้กับตัว shotgun ได้ป่ะตัวนี้ตัวไฟโอ้โหจะตายห่า เผามันโอ้ยโดนยิงตายเผามัน อืม ถึงเวลาเผามันเข้าไป ได้อยู่มั้งได้อยู่ป่ะปืนใหญ่หมดแล้วนี่หมดแล้วโอเครอบนี้น่าจะได้ผมเนี่ย ตัวปืนตัวยิงปืนไฟรู้สึกว่ามันก็จะถึกอยู่นิดนึงด้วย Come on โดนลากลากศพไปแล้วช่างมันโอ้ยยิงดิฟันมันดิฟันมันมันก็โดนไล่ที่ห่านี่มันลากได้รัวมากเลยเนี่ยลากแล้วเตะรัวๆเลยอะ เฮ้ยลากเรียงตัวแล้วเตะรัวๆโอ้โหเมื่อกี้ใกล้ชนะอยู่แล้ว อืม วอยคอติสไหม ตัวหนึ่ง <laughs> เอาตัวนี้มาไม่รู้จะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่าดูดไปอืมปิ๊บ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 มันมันถึกอยู่มั้งเออถือว่าเป็นตัวล่อแล้วกันนะอืม ให้มันล่อพวกตัว shotgun ไปได้หมดเออโอเคโอเค เออมันแทงอยู่นะมันโดน shotgun ยิงไม่ตายดีมากล่อพวก shotgun ไว้ทั้งกลุ่มแล้วก็ให้ Shadow Walker จัดการให้หมดสวย รีบพุ่งไปเดี๋ยวแม่งจะลากมาทีละตัวเนี่ย ไปฆ่าตัวหานู่นก่อนเนี่ยมันจะลากไปฆ่าทีละตัวเลย เร็ว โอเคโอเคได้อยู่มั้ง Come on มันจะลากไปฆ่าทีละตัวเลยพวกหานี่ลากไปก็อ้าวลากมาโดนฟันสมหน้าผมนะโอ้โหอยากองทัพความมืดตัวไม่ยอมเว้ย โอเค อ้าว รอบนี้ให้วางไหนเนี่ย <laughs> เอ้า วงกลมอยู่ไหนอ่ะเอาคือวางได้หมดเลยเหรอทั้งแมปมาเนี่ย จะวางไหนก็ได้อ่ะ โอเค <laughs> โหนี่เป็นครั้งแรกที่ไม่มีจุดวงกลมอะไรให้จะวางอะไรก็ได้มั่นใจขนาดนั้นใช่ไหม มันเอาไอ้ผู้หญิงคือโหตัวละครดูก็รู้ว่า เกินราคาไปเยอะ <laughs> แซ่บ เราจะเล่นตัวไหนก่อนก็ตรงนี้เอาราชามา วอยคอติสนี่ถึกนะผมเริ่มไม่ชอบแล้ว แล้วก็ตัวแซ่ไหมมา ไหวป่าวะ วอยคอติสยืนแทงเออมันถึกดี มัน skill ดูดแล้วก็ถึกดี ใช้ยืนแทงเอาไว้เพื่อถ่วงเวลาให้ The King of Evil เปลี่ยนร่าง เปลี่ยนร่างแล้วน่าจะพอบวกกับแม่งไหวปะวะวูบเออ ตัวแท้ก็หวดเข้าไปฟรีๆอืมมาแล้วฟันมันอืม เจอกับสาวนี้บวกได้ปะวะถ้าสู้ไม่ได้นี่แย่เลยเนี่ย โอ้ยสู้ไม่ได้วะแม่งอีสาวนี่แม่งแรงเกินกูว่าแล้วแต่หงิดใจอยู่ว่าจะสู้ได้ไหม ถ้างั้นตอนแรกเราต้องบวกกับแม่งเลยตรงนี้ผมเนี่ยฆ่าไว้ได้ก่อนตัวอื่นค่อยว่ากัน Tempest นั่นแหละตอนที่บวกอยู่มันจะโดนเต็มๆใช้วอยวอยยืนแทง Tempest ยิง เป็นแผนที่ดี Shadow มาป่วนในพวกข้างหลังที่อาจจะตามมา แล้วก็ตัวนี้แทงอีกตัวหนึ่งก็ปึ๊บไปตรงนู้นเพื่อถ่วงเวลาไว้จากนั้นก็พาตรงนั้นแหละนั่นแหละโจรสลัดก็จะโดนเต็มๆจากท่านี้ผมนะมันแรงมากบอกเลย ยืนบวกกับ God of Evil ตรงนี้โดนหนักแน่นอนแล้วก็วูบเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างทำไมไม่เปลี่ยนร่างอ่ะ มึงไม่เปลี่ยนร่างเราใหม่ดิ มึงไม่เปลี่ยนร่างเหรอเมื่อกี้มีเวลาตั้งเยอะเอา ไม่ยอมเปลี่ยนร่างผมนะฟันเข้าไปรีบเปลี่ยนร่างก่อนที่มึงจะตาย ราชาปีศาจกูโดนตบตายก่อนจะได้เปลี่ยนร่าง What the fuck Come on ถ้างั้นอ่าเอา Tempest ไปอยู่ตรงนู้นให้มาช้าๆหน่อย ต้องให้ราชาปีศาจแบบว่าได้ต่อได้อะไรก่อนมั้ง แล้วค่อยเริ่มใส่ damage เปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างครับเปลี่ยนร่างครับเปลี่ยนร่างที่ครับ คือการเปลี่ยนร่างเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับจำนวนการฆ่าหรือว่าช่วงเวลาที่มันหมดไปก็ไม่รู้นะ ถ้างั้นเปลี่ยนอ่าราชาปีศาจมาอยู่ตรงนี้ อืม ไม่แต่ Tempest ต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วย ผมไม่แน่ใจมันนับจากอะไรเออ อืม ตรงนั้นอืมแล้วก็ฟันแล้วก็อืมโดน combo สายฟ้ารัวๆผมนะแล้วมีตัวตายหลายตัวเปลี่ยนร่างโอเครอบนี้ได้แล้ว เมื่อเปลี่ยนร่างได้แล้วนะช่วยได้เยอะโอ้ยแล้วดูแม่งแม่งก็ยัง ฆ่ากูได้ราชาปีศาจกูแพ้โจรสลัดหญิงเวเลยเสียหมาไหมเนี่ย โอ้ โอเคแต่ไม่เป็นไรผมมีแผนใหม่ผมเตรียมรอแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ผมมองเห็นแล้วผมต้องทำยังไง ราชาปีศาจออก double Tempest triple โฟเติล Tempest ไปดีกว่ามันไส้มา อืมบูมผ่ายแม่สาวจะใส่ตายตายทีวะเช็ดเขี้ยวฟ้าผ่าสี่อันแม่งยืนบวกนิ่ง come on ตั้งสี่อันเลยนะ ผ่าอีกตาย เกยตายดิวะมันยังไม่ตายเลยเลยนิดเดียวเองโด หรือว่ายิ่งเยอะรู้สึกว่ายิ่งเยอะมันก็คือถ้าเกิดว่าวางจุดเดียวกันรู้สึก damage มันจะไม่โดนพร้อมกันหรือเปล่ารู้สึก <laughs> ฉะนั้นผมขอเพิ่มวอยเคอร์ติสสองตัว แล้วก็ตัวไฟเผาเพิ่มเออ ดูไปตรงนั้นฟ้าผ่า แล้วก็ไฟเผาเข้าไป เล่นสายยิงกันหมดนะอืมลุมยิง มันจัดการมันวิ่งเข้ามาจัดการตัวไฟก่อนอีกรู้ดี พาตายตายแล้วแหละโอเค เหลือก็ยืนแท้งไปก่อน นิดนึงเองพาอีกได้ไหมหมดแล้วเหรอนะ พาดิอ่ะ นิดนึงอีกนิดเดียวนิดเดียว Tempest ตัวเดียวเลยป่ะ ไม่ Tempest สองตัวกำลังดี อ่าตัวไฟนี่รู้สึกว่ามึงไปตายกันบ่อยเหลือเกินงั้นเพิ่ม Cultist อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวเดียวเพิ่ม Shadow Go อ่าทำไมรอบนี้ Shadow ไปโผล่แค่ตรงนี้วะไม่ไปตรงนู้นนะ <laughs> ไอ้นี่นี่มันอาร์ตจริงๆคาดเดายาก เออ Cultist ยืนแทงเยอะๆผมนะ แต่บวกไก่นี่นี่อาจจะตายอย่างไวนั่นจะตายนะเร็วๆเร็วๆไฟฟ้าทำงานเรื่อยๆอืมสวยตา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 ยเยี่ยม Cultist ยังอยู่ใช่ไหม Cultist ยังเหลือตัวหนึ่ง ยืนแทงได้อยู่มันจะวิ่งเข้าไปทำไมอยู่เฉยๆแล้วยิงสายฟ้าก็พอมึงเดินเข้าไปหามันทำไม โอ้ยไม่ทันโอ้ยเมื่อกี้มึงเดินเข้าไปทำไมให้มันตีทำไมวะมึงยืนอยู่เฉยๆยิงสายฟ้าตรงนั้นก็โอ้ยแต่ละคน อืม คอติดสามตัวคือตอนนี้อยากได้เออเอาตัวนั้นมาตัวแส้มาดิเออตัวแส้มาเป็นหนึ่งในตัวที่ยิงเข้าไปโอเค แล้วตัวไฟมา คอติดสองตัวน่าจะพอแหละโดดไปตรงกลางแล้วก็ตัวแส้ตัวไฟหวดเข้าไปอืมแส้หวดอืมอืมนั่นแหละทำให้ตัวนี้ต้องเจอกับศึกหลายด้านผมนะจะตายไหมอืมลุมตบแม่งเข้าไปเดี๋ยวมันก็ตายอืมอืมหวดเข้าไป อืมอืมสวยตายหวดเข้าไปดิ ยืนแทงไว้ตัวแส้อืมสวยเด้งไปเด้งมาตายแต่ฟ้าแรงสวยโอเคหวดเข้าไปเด้ออือสวยยืนแทงสวยได้แล้วผมนะไม่น่ารอดอืม เป็นไงป้อมปราการพลังสายฟ้าผมเนี่ย let's go โอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่อะไรเนี่ย รู้อะไรไหมผมก็รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงนี่ Shadow Walker <laughs> มันจะลุมดูใช่ไหม ไปบุ๊บออกไปหมดเลย <laughs> แล้วก็ตายหมู่จากด้านหลัง ลองเล่นๆ ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนแผนเอออาจจะไม่ได้ว่ะโอ้ยตัวมีดมึงรัวไปไหมดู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 แม่ง โอเคไม่น่าจะได้ผมเนี่ยผมก็ง่าวไป ตัวมีดแม่งเมื่อกี้แบบหวดรัวมากเลยนะรัวไปไหมเฮ้ย <laughs> วอยคาติสสองอัน เทมเพสตรงกลาง แล้วก็ ทันเทพเลยป่ะจะไวเหรอวะ วอยคาติสนี่จะดูดม้าผมเนี่ยอืม แล้วแล้วไอ้ตัวเวทยิงไปอย่างตัวเวทกูตายเหรอตัวเวทกูหายไปไหนเนี่ย อ้าวลอยลอยตุ้มตุ้มจัดการหมดสวยอืมไปอยู่นั่นแหละตุ้ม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 ระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเย่ โดนยิงตายไว้หานี่มันเยอะเกิน ยา เกรียมตายอ้าวแล้วตัวที่เหลืออยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่คอติด ธนูสองตัวสู้ได้ไหมแอบยิงเวทจากข้างบนสวยนั่นแหละดูดเข้าไปนั่นแหละ มันก็จะนอนแล้วจะขึ้นไปหลบก็ได้หลบก็ได้โอ้โหดูแม่งโดนปักไปเยอะแต่ยังรอดอยู่คอติดคอติดตู้คอติดคอติด ดูดเข้าไปสวยนั่นแหละต่อจากข้างบนเอ้ยต่อจากข้างล่างมันตีไม่โดนโอ้ยโดนไฟเผาเด้อฟันมันตบมันตบมันตบมันสู้มันเดียวสู้มันสู้มันดูตูมตูมโอ้โหชนะคอติด ผมนี่ประทับใจคอติสที่สุดแล้วผมเนี่ยเออคอติสวอยคอติส <laughs> ประทับใจที่สุดแล้วมันช่วยผมโอ้โหตัวห่าเลยวะเนี่ย รอบนี้เราเล่นแผนป้องกันกันแล้วกัน เราจะอยู่แค่ในวงนี้ วอยคอติส ขอบคุณที่ทำงานอย่างโดยดีมาเสมอทำต่อไป Tempest List วอย แล้วก็ตัวแส้หัวจากด้านบนไปเรื่อย มันไม่มีตัวอะไรจะพุ่งเข้ามานี่ตัวแส้สองตัวเลยก็ได้ แล้วก็ตัวไฟเผา แล้วก็ตัวนี้กันอีกตัวหนึ่งก็ เริ่มจากตรงนี้ให้มันมาหูยมันอย่างเยอะมันจะยิงเข้ามารัวเลยว่าโอ้ฉีดโอ้ฉีด ตัวยิงใกล้มันเยอะอืมไหวต้องเอา Shadow Walker มาเปล่าวะถ้าไม่ไหวต้องเอา Shadow Walker มาเพราะตัวหูยตัวยิงไกลมันเยอะเกิน ไปเยียนล่าง อืมเทปีศาจไปอยู่ตรงกลางแล้วหวดมัน แซ่ผมก็ยังอยู่หวดไปเรื่อยอืมตูมตามตูมตามตอนนี้มันหูยโกลาหลมากผมนะเทปีศาจกูไปไหนแล้วอ่ะตายแล้วเหรอ โอ้ เทพปีศาจไปไหนอ่ะ ได้ไปตอนไหนวะแต่คือแบบมันยิงไกลเยอะมากครับผมนะผมจะต้องเอา เอออาจจะต้องเอา Shadow Walker มาป่วน อืม ไป Shadow Walker พุ่งไปป่วนจากข้างหลัง นั่นแหละทำให้ศัตรูสับสนนะผมนะระหว่างที่ศัตรูสับสนเราก็ต้องรีบนำทัพไปข้างหน้าคือแบบมันดันให้ผมไปอยู่ข้างหลังนู่นเลยอ่ะเออ กว่าผมจะเดินไปตีมันไปอะไรพวกธนูนี่ต่อได้เยอะมากเดี๋ยวมันทูตตายสวย เทปีศาจยังอยู่ดีต้องต้องเลือดเยอะๆจะไปเจอไอ้ตัวใหญ่นั่นน่ะไหวป่ะบวกมันเออ โอ้ยตายบวกไม่ไหวหานี่ไอหัวกะโหลกบิ๊กนี่แม่งใหญ่เกินเฮ้ยจะสู้มันได้เหรอวะ มีทางที่สู้ได้คือผมต้องไม่เล่นเทพปีศาจ แล้วใช้แผน อืมอาจจะต้องไม่เล่นเทพปีศาจ แล้วใช้แผนให้มันเข้ามา เพิ่มสายฟ้าแต่ว่ามันมันก็จะไม่มีใครเข้า พุ่งเข้าไปตีเทพปีศาจอะมันช่วยได้ดีตรงที่มันพุ่งเข้าไปได้ถ้างั้นอาจต้องเอาเดดบลิงเกอร์มา อืม คือแบบโหอะไรใครจะกว่ากว่าจะเหลือไปสู้กับไอตัวยักษ์นั่นก็หมดไปแทบจะทุกทัพแล้วอ่ะ เออเราเสียพลังไปแบบเยอะมากแล้วอ่ะมันไม่เหลือแล้วอะไรอย่างงี้ เออแม่งก็อยู่ข้างหลังนู้นเลยเนี่ยกว่าเราจะได้เจอมันเราจะสู้มันได้แต่ว่าเราเสียไปเยอะมากเลยทัพ มา เรามียังเหลือเยอะอยู่ สู้ไหมไอ้ไอตัวใหญ่อะแม่งสู้แม่งได้เหรอวะ ยังถึกเลยสายฟ้าผ่าไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่ เอ้ยโอ้ย เฮ้ยเรายืนบวกได้อยู่หรือเปล่าอ้าวหายไปแล้ว เลือดตัวหายไปเลยโอ้โดนโดนเยอะอยู่ผ่าเข้าไปผ่าเข้าไปสายฟ้าผ่าเข้าไปดิ ตายอยู่ตัวใหญ่อะตายป่ะตัวแซ่นี่ยืนบวกได้หืมยืนบวกได้เยอะอยู่นะ แม่งเกิดใหม่เนี่ยฮะ ไอตัวหานี่เกิดใหม่ได้ครั้งหนึ่งแล้วกูจะสู้ยังไงโอเคนี่มันยากสุดแล้วมั้ง นี่ด่านสุดท้ายมันเนี่ย <laughs> โอเคมันมันยากขนาดนี้เยอะแท้อันนี้มันยากสุดแล้วมั้งเนี่ย ใช้แผน All Void Walker ไหมแต่ว่ามันก็จะเจอตัวนี้มันก็ไม่มีทาง All Void Walker เอ้ย Shadow Walker อืม Tempest สอง Void Cultist เมื่อกี้ตัวแซ่ทำได้ดีมากเลยนะเอามา ยืนบวกได้ดีใช้ได้ ผมกลัวธนูฝั่งนั้นนะธนูแม่งแรงในธนูกะโหลกเนี่ยแม่ง ไม่ใช่แบบ แย่ๆเลยเนี่ย เพิ่มอีกอันหนึ่ง ไป Shadow Walker ไปป่วน จัดการได้บางตัวแหละแต่ว่าจัดการได้ไม่หมด Shadow Walker จะแล้วมันก็ปล่อยพลัง ล่อได้อีก โอเค รอบนี้ผมสายฟ้าสามตัวผมแม่งฟันทีตายหมู่สายฟ้าผ่าไม่ตาย ต้องหวังพึ่งกับสายฟ้าล้วนๆผมนะตอนนี้ไม่รู้จะพึ่งได้มากแค่ไหน โอ้โหคอติดนี่คือแบบว่ายืนแทงเลยอะ ดีแล้วเที่ยวไม้เยอะ สายฟ้าผ่าเข้าไป ผ่าโคตรรัวแล้วก็ไอ้กะโหลกนี่แม่งโคตรถึกเลยมันจะเดินไปไหนวะเนี่ยอยู่นิ่งๆดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพามันพามันอีกสามตัวมึงพามันก็ไปดิอื้อ เนี่ยตัวเล็กๆน่าจะเข้ามาแล้วก็น่าจะตายหมดเอาไอ้ตัวเนี้ยเอ๊ะนี่มันมาจากไหนวะ โอ้ยรอบนี้เพิ่มขึ้นแต่ว่าไอ้ตัวใหญ่คือทับผมแม่งตายหมดมันไม่เหลือหรอกที่จะมา Shadow Walker ผมมองว่าไม่ค่อยจำเป็นนะเพราะเข้าไปก็ตายไวแล้วก็โดนหลอกโดนอะไร เอาตังค์ไว้ทำอย่างอื่น เพิ่ม Void Cultist ไหมมันไส้ตุภาพใจ Void Cultist มากเอามาเพิ่ม <laughs> Void Cultist อีกตัวหนึ่งสายฟ้าเพิ่มอีกตัวหนึ่งสายฟ้ามีไม่รู้กี่อันแล้วเนี่ย <laughs> Tempest List แม้ Mechanic อีกตัวหนึ่งไง รอบนี้ไม่มี Shadow Walker ผมนะเพิ่ม Void Cultist แล้วก็สายฟ้า สายฟ้าคือระเบิดได้หมดในแต่แรกครับผมนะโอ้โหได้ดูธนูเนี่ยพอไม่มีตัวอะไรวิ่งเข้าไปป่วนมันจะโดนธนูอย่างเยอะเลยเค แล้วยมทูตก็มาอีกโอ้โหไม่เหลือแล้วผมนะเหลือแค่สายฟ้าฟ้า ผมว่าสายฟ้ามันสามอันมันเยอะไปเกินความจำเป็นอันเดียวก็ได้มั้ง ยืนตอดคนเดียวได้อยู่น่าจะได้ หรือจะเอา Deathbringer สามตัวมันไส้ เออ วอยยืนนี่ Deathbringer สามตัวเอาปะล่ะ แล้วก็ Shadow Walker อืม Deathbringer สามตัวฟันรัวๆได้ไหม รอบนี้ตัว สองพัน มาสามตัวลุมตบแม่งเลย Deathbringer ราคาแพงกระโดดไปแล้วตัวหนึ่งครับผมนะกระโดดไปไหนวะเนี่ยแต่ว่าตายยมทูตแม่งแรง น่า ไม่ไหว Deathbringer ในตอนนี้ใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Void Cultist ต้องมีสามตัว อ่า Tempest Lich แล้วก็กองทัพเม็ดไหม กองทัพตัวไฟลองดูดิ ไม่แน่จะเผาได้แรงก็ได้ดูกองทัพไฟผมเนี่ยมา เผามันเยอะๆแต่มันระยะใกล้ไปไงกว่าจะได้เผาทีเผามัน แล้วมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นเออ ไม่ไหว เอามา Tempest Lich สามตัวไม่สี่ตัวห้าตัวแม่งมันไส้ <laughs> Shadow Walker Eternal Sentinel go รอบนี้สายฟ้าห้าตัวผมนะดูโอ้ยตรงนู้นมันยิงถึงนู่นเลยเหรอวะ ก็ไกลอยู่นะ <laughs> ระยะมันก็ไกลอยู่นะถ้ามันยิงได้ถึงนั่นนะเออ ไม่ยิงให้มันไกลๆแบบนี้บ่อยๆต้องเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยพาค่อยๆพาทีอันโอเค สายฟ้าห้าอันนะผมนะแม่งมาวะ รอบนี้เดินไปได้ไกลสุดแล้ว มาเนี่ยตรงเนี้ยตรงกลุ่มเนี่ยพางามๆกลางเนี่ยอืมอย่ามารวมเนี่ย come on รวมตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะตรงทางนั้นเออตายหาหมดนะผมนะสายฟ้าโอ้ยนรกสายฟ้ายมทูตยังอยู่เหรอวะทำไมยมทูตมันมันยังอยู่มันมันมันไปอยู่ตรงไหนมาวะ เอ้ามันไปไหนมาไม่มันยังอยู่โอ้แล้วกูก็ตายเฮียตัว เฮ้ยรอบนี้ยากจริง เอาเป็นว่างั้นผมพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมนะเดี๋ยวเราค่อยมาหาวิธีการผ่านด่านนี้เล่นเผ่าความมืดนี่มันยากนะ คือลูกเล่นมันเยอะแหละต้องมานั่งคลิกพลิกแพลงว่าทำยังไงแต่ว่าผมขอพักก่อน ใครที่คิดว่าผมจะผ่านยังไงก็บอกผมในคอมเมนต์มีเทคนิคอะไรบอกผมได้ผมก็เล่นมาแบบไม่รู้มาตลอดผมนะมาถึงตรงนี้ มันด่านสุดท้ายยังเช็คแป๊บ <laughs> เคี่ยวมันยากนะมันเป็นไปได้แต่ว่ามันยาก ยังอีกเหรอเหลือเยอะค่อยมาต่อกันครั้งต่อไปแล้วกันโอเคใครชอบคลิปนี้ดูกันไลค์ใครแชร์แล้วก็ไม่เพื่อเป็นกำลังใจผมในวันนี้ผมนะถ้าเกิดใครเล่น part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะสวัสดีก่อนไปก่อน goodbye หมอย good night พิว Bankgarmo เล่นไม่ผ่านกันเหรอ เป็นโอกาสดีของทุกท่านแล้วผมนะ โอกาสที่ท่านได้แสดงฝีมือการจัดทัพเทพๆของพวกท่าน ผมจะสร้างกิจกรรมที่จะมาใน part ต่อไปผมนะ ก็คือให้ทุกท่านหาทางผ่านด่านที่ผมผ่านไม่ได้นี้ให้ได้ครับผมนะ ดูรายละเอียดของแต่ละตัวละครและก็จำนวนเงินที่มีแล้วจัดทัพมาให้ผม part ต่อไปผมจะเอาทัพที่คอมเมนต์จัดมา มาลองทำแล้วจะมาดูว่าทัพของใครจะทำให้ผมผ่านด่านนั้นได้ผมนะ ผมจนปัญญาเหลือเกิน เลยต้องขอความช่วยเหลือจากทุกท่านครับผมนะ เป็นโอกาสที่ท่านจะได้โชว์ฝีมือกันแล้ว ส่งทัพที่ท่านคิดว่าจะผ่านด่านที่ผมไม่สามารถผ่านได้ก็คือด่านสุดท้ายเนี่ยผมนะ ไว้ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างผมนะ ใส่รายละเอียดมาเยอะๆให้ผมรู้ว่าต้องจัดยังไงอะไรหน้าอะไรหลังบอกมาผมนะ แล้วเราจะมาลองกันใน part ต่อไปผมนะว่าใครจะหาทัพที่สุดยอดที่จะให้ผมผ่านด่านนั้นได้ ถ้าไม่มีก็ผมจะคิดเองก็แล้วกัน แต่ผมให้โอกาสทุกท่านได้มีโอกาสได้ช่วยผมครับผมนะ ส่งทัพที่คิดว่าจะชนะด่านที่ผมแพ้มา แล้วไว้มาลองกันใน part ต่อไป